หนึ่งไป
นายสุพัฒน์โพธิ์ใจแก้วนะครับตำแหน่ง หัวหน้าสาขาพรรคก้าวอิสระวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากนางสาวกชพร เวโรจน์ หัวหน้าพรรคก้าวอิสระนะครับได้ลงมาเยี่ยมเยียนพี่น้องพบปะนะครับเพื่อช่วยเหลือให้กำลังใจพี่น้องในชุมชนในช่วง พี่น้องกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยพี่น้องเกี่ยวข้าวตีข้าวหรือนวดข้าวนะครับตอนนี้ก็ให้มาให้กำลังใจ และก็นำเสนอนโยบายพรรคใหม่ๆที่เป็นพรรคใหม่น้องใหม่นะครับก้าวอิสระเพื่อเป็นทางเลือกใหม่วันนี้ก็มีความภูมิใจครับก็เกิดในชุมชน มีความสุขครับที่มาเห็นพี่น้องได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับมีความสมัครสมานสามัคคีนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือจุนเจือ กันไปนะครับวันนี้ก็ มาให้กำลังใจครับถึงแม้ว่าวันนี้แดดจะร้อนแต่ก็มีความสุขนะครับได้ลงพื้นที่มาพบปะพี่น้อง ด้วยจิตอาสาจริงๆนะครับในรับเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนหลาย สมัยหลายปีนะครับก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับได้รับมอบหมายนะครับได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคก้าวอิสระนะครับให้ลงมาพื้นที่รับในชุมชนมาให้ขวัญกำลังใจ และก็มาช่วยเหลือพี่น้องตามที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับผม
ท่านครับเป็นยังไงครับได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมเยียนครับพี่น้องชาวนาจังซี่ท่านภูมิใจบ่ครับดีใจบ่ครับพวกผมดีใจเลยครับที่เห็นท่านลงมาคือว่าพวกผมก็เห็นท่านตั้งแต่โดนแล้วครับเป็นนักการเมืองสมัยตะเก่าเนาะครับผมก็เป็นเด็กหนุ่มน้อยอยู่ก็มาพ้อท่านมื้อนี้ก็โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆเนาะครับที่ท่านมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนหรือว่ามีสิ่งเล็กๆน้อยๆมาติดไม้ติดมือผมก็ดีใจอยู่เลยครับเห็นกล้วยหวีสองหวีก็ดีใจนะครับผม
ครับผม
ในฐานะคนรุ่นใหม่เนาะท่านเนาะครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับวันนี้ก็มีความภูมิใจนะครับถือว่าเป็นลูกอีสาน 100% นะครับเกิดอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับเห็นพี่น้องลำบากพ่อแม่พี่น้องครับ ตากรรมลำบากนะครับในการทำนานะครับก็มาให้ขวัญกำลังใจครับก็ มีของเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นกำลังใจถึงจะบ่มากโดยสิ่งของแต่มากโดยน้ำใจมีความภูมิใจครับมาก็ติดไม้ติดมือมาซอยพี่น้องในช่วงแดดร้อนแดดร้อนๆนะครับพี่น้องกินน้ำเย็นๆนะครับแต่ผมก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้ลงมามีส่วนหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องในซอยเหลือพี่น้องในชุมชนในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆแล้วครับที่ท่านมีความคิดดีๆมีคนความใจดีแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ ชาวไร่ชาวนาของพวกผมเนี่ยเขาก็ราคาที่ดีบ่ดีก็อยู่กับพวกท่านเนี่ยเนาะถ้ามีโอกาสเดินเข้าไปเดินทางเข้าไปในกรุงเทพในไปพ้อสิ่งต่างๆก็บอกเพิ่นแหน่เด้อครับเด้อครับบอกเพิ่นนำแหน่ว่าข้าวชาวนาเดือดร้อนแล้วล่ะว่าซั่นข้าวราคาก็บ่ดีว่าซั่น
ครับครับว่าครับผม ครับพี่น้องคืออยู่กับพี่น้องประชาชนครับพี่น้องเป็นผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ ถ้าพี่น้องให้โอกาสนะครับไปจังสิมีสิทธิ์มีเสียงนะครับบ่ทั้งนอกเสียงบ่ดังครับแต่บ่ใน สภานะครับเสียงจะดังครับเอาความทุกข์ร้อนของพี่ของน้องไปปากไปเว้าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในสภาให้พี่น้องให้โอกาสนะครับจะมีสิทธิ์เว้าในสภานะครับผม
โอ้ยขอบพระคุณท่านหลายๆนะครับถ้ามีโอกาสต่างๆมันมีหลายหม่องอยู่เด้ท่านผมก็สิเชิญท่านไปคือเก่าเด้
ครับด้วยความยินดี
ไปดูแลนำไปเด้อจังไดก็ได้
ครับด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีครับเต็มใจอย่างยิ่งนะครับผม
<laughs> ดูแลผมนำแน่ครับผม โอ้ยขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับเด้อที่ครับที่ผมดีอกดีใจครับที่มีแนวติดไม้ติดมือมาจังซี่แหละครับเกิดขึ้นทางการเมืองเนาะ
ครับผมครับครับครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมครับขอบคุณหลายครับผม ครับดีครับ